สวัสดียามเช้าเพื่อนๆทุกคนนะ ขณะนี้เวลา 5:49 นะ สำหรับวันนี้นะครับเป็นทริปทำบุญนะฮะเราจะเดินทางไปที่วัด ป่าชัยนิมิตรอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะ ก่อนออกไปนะครับเราก็จะ ตามมาตรการโควิดนะถึงจะได้รับวัคซีนกันทุกคนแล้วก็ต้องทำนั่นก็คือ การซวกดั้งนะ
ใหญ่ก่อนแล้วกัน
พี่โจตรวจก่อนพี่โจ
พี่โจต้องออกก่อนเนาะ
แย่ก็เอาน้ำ
เด็กน้อย
ตื่น
ตื่นเช้านี่แม่นี้กันเลย
ไม่ตื่นเช้ายังไม่นอนนี่ตั้งแต่6 ทุ่มนี่
ฮะ
ตั้งแต่6 ทุ่ม
หนูไปโดนตัวไหนมา
ไอ้อยู่
หนู
ทำไมหนูดีด ก็รอบนี้ไปไม่เยอะนะฮะเพราะว่า หลวงพ่อบอกว่าอย่ามากันเยอะนะเพราะว่าโควิด ที่หมู่บ้านทางเข้าวัด ระบาดหนักมากพวกเราก็เลยคัดมาแค่คนที่จะไปจริงๆ มาครับเหยื่อรายแรกพี่โจ
พี่โจเขาแย่จนชินแล้ว
ง่วงนอนเลย เดี๋ยวขออนุญาตตรวจโควิดกันก่อนนะฮะเดี๋ยว เจอกันปลายทางครับผม มีงานเข้านิดหน่อยฮะใกล้จะถึงวัดแล้วแต่ว่า สมาชิกหายไป2ลำนะ คือ MT09 แล้วก็ ER6N สาเหตุที่หลงก็คือ ขับผ่านตรงที่เขาก่อสร้างถนนนะแล้ว ขบวนมันแตกเพราะว่ารถมันเยอะ <laughs> ไม่หลงก็เลยอ่ะ
ไม่หลงก็เลยจ้ะ
แต่ยังดีหน่อยมี ZX6 มาด้วยลำหนึ่งก็น่าจะทำทันอยู่หรอกเพราะว่า
ตัวจวด
ตัวจวด <laughs> ก็รอกันครับไม่น่าจะนานหรอกเดี๋ยวก็กลับมา
คำถามครับคำถาม
ในที่สุดเราก็ถึงจุดหมายนะฮะเป็นวัดป่า
จะสร้างโบสถ์แล้วก็สร้างศาลา ที่ว่าขอร่วมบุญไปล่ะก็คือทางนั้น
ด้านหลังใช่ไหมครับ
ด้านหลัง
ยังไม่มีอะไรเลยเนาะวัด
อยู่มานานแล้วแต่ยังไม่มีอะไร
กำแพงก็มีแค่นี้ ถึงตรงนี้ ก็กว่าจะเข้ามาถึงก็ วิบากกรรมเยอะหน่อย <laughs> อันแน่คิดถึงรถละสิ <laughs> เจ้าของมันเที่ยวมาโพสต์อยู่ในกลุ่มอยู่พี่ยังดูดีอยู่ ไปเจออะไรมาดูเอาให้ <laughs> ลุยฝุ่น <laughs> ทางหัวแดงเลยแหละ
เอาไปทางไหนทำไมมีหัวแดง
พี่ก้องพาลัดมาตามหมู่บ้าน
เอาแสดงว่ามาผิดทางเหรอเนี่ย
คนน้อยนี่ คนน้อยนี่ มีอะไรแปะหัวด้วยเนี่ย <laughs> น่ารักจังเลย ไอรินจ๋า ลินจ๋า นี่ไงคนหลงคนหลงมาถึงก่อนเราอย่างเงี้ย
คนเลย
คนหลงคนเลย <laughs>
คนเลย
ดีแล้วที่หลงอ่ะ <laughs> ไม่ต้องมาคุกฝุ่นด้วย แม่เสียดายไม่ได้ถ่ายมาตอนคุกฝุ่นกัน
แล้วดัน
อากาศ
คนมาก่อนมาทางลับทีนี้
3 4 5 15,000ค่ะ
15,000เป๊ะเหรอ
ใช่ค่ะ ต่อให้ยอดมีต่อให้ยอดแล้วก็ผู้คนต่อยอดได้15,000นะคะ
ต่อยอดมาแล้ว
15,000 บาทค่ะ ยอด
จะทำบุญ 15,000 บาท เรามาถึงประมาณ9 โมงทำอะไรเสร็จกินข้าวเสร็จก็ตอนนี้ก็ได้เวลาละ เที่ยง 15ก็ เตรียมตัวเดินทางต่อนะไปเที่ยว หลังจากทำบุญเสร็จก็ไปเที่ยวหนองคายกันนะฮะ รถยนต์ไปก่อนไหมครับ หมาเยอะจริงๆเลยที่วัด เนื่องด้วยเรามากันเยอะนะ <laughs> ซึ่งตอนแรกก็มีคนนั่งอยู่นิดๆหน่อยๆพอเราเข้ามาแล้วเสียงดังเลย
แผนการปล้นครั้งต่อไปไว้ที่ไหน
<laughs> มันว่าแข่งกัน
นี่ใช่ไหมที่ว่าโจรปล้นคำที่
ที่เซ็นทรัล อุ้ย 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 อะไรขึ้น โอ้ยประตูทำไมแกล้งหนู ประตูแกล้งหนู ทำไมประตูไม่ดูเด็กน้อยเลย นี่ตีให้ตีให้น้าเจ๊ตีให้หน่อย <laughs> ตึก เจ็บไหมคะไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งแล้วไม่วิ่งแล้ว
ซ่าแล้วยัง มันจะหนีบมือเอา มันหนีบมือนะหนีบมือนะ
กลัวกลัวกลัวไม่เอาไม่เอา พอได้พักผ่อนนะ สวยจริงสวยจริง <laughs> สนจังเลยฮะไอคนน้อยๆเนี่ยสนจังเลยฮะ สนจังเลย นี่นี่จับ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  ถึงขอนแก่นสักที ไป7นะฮะกลับมาถึงขอนแก่น4ลำ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอก แยกกลับบ้านหนึ่งไปเปลี่ยนรถนะฮะแล้วก็อีกคนนึงแยกที่หนองคายเพราะว่าจะไปธุระ ก็อีกคนนึงรับน้องสาวก็กำลังตามมา ต่อไปก็ หาข้าวเย็นกิน แล้วค่อยแยกย้ายเข้าบ้านนะทริปนี้ก็ระยะทาง 386.9 386.9 กิโล เดินทางประมาณ2ชั่วโมงนิดๆไปเสียเวลาตรงรถติดนิดหน่อยก็ยังไงก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะเดี๋ยวจะพยายามถ่ายฟุตเทจมาเยอะๆแล้วก็มาตัดให้ทุกคนได้ดูกันนะ ว่า ออกทริปครั้งหนึ่งพวกเราไปทำอะไรกันบ้าง นะเจอกันครับผม